16 ปิงคิยมาณวกะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของปิงคิยมาณพ ปิงคิยมาณพทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์ชราภาพแล้วไม่มีกำลัง ผิวพรรณไม่ผุดผ่อง ในตาไม่แจ่มใส หูฟังไม่ชัด ขอข้าพระองค์อย่าได้เป็นคนหลงเสียหายในระหว่างนี้เลย ขอพระองค์จงตรัสบอกธรรมที่เป็นเครื่องละชาติและชราในโลกนี้ ซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปิงคิยะ ชนทั้งหลายเห็นชนอื่นๆเดือดร้อนอยู่เพราะรูปทั้งหลายแล้ว ยังประมาทเจ็บปวดเพราะรูปทั้งหลาย ปิงคิยะ เพราะฉะนั้นเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท ละรูปเสียให้ได้ เพื่อจะไม่เกิดอีกต่อไป ปิงคิยะมานพทูลถามดังนี้ ทิศใหญ่สี่ ทิศน้อยสี่ ทิศเบื้องบนหนึ่ง ทิศเบื้องล่างหนึ่ง เหล่านี้รวมเป็น10 สิ่งใดๆในโลกที่พระองค์ไม่ทรงเห็น ไม่ทรงได้ยิน ไม่ทรงทราบ หรือไม่ทรงรู้แจ้งมิได้มีเลย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมเป็นเครื่องละชาติและชราในโลกนี้ ซึ่งข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปิงคิยะ เธอจงเพ่งพิจารณาหมู่มนุษย์ผู้ถูกตัณหาครอบงำจิต เกิดความเร่าร้อน ถูกชราครอบงำแล้ว ปิงคิยะ เพราะฉะนั้น เธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท ละตัณหาเสียให้ได้ เพื่อจะไม่เกิดอีกต่อไป ปิงคิยะมานวกะปัญหาที่16 จบ